ไม่ใช่หนังเลยนั่น
สวัสดีครับฝากช่องเสื้อเมกใบเสื้อกินหญ้ากันนะครับฝากกดแชร์กดตะไคร้ แล้วก็ฝากติดตามกันทุกๆคนนะครับอย่าลืมกด ถูกใจเป็นกำลังใจให้เสื้อเมกครับ
เป็ด
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียว
เบิ้ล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  เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเร็วหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เบิ้ล ดอกเดียว
ก็ลง เฮ้ย
เจ็ดแม่
นี่ครับ
โอ้ย
โดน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  โดนไปก่อนครับไปโดนดิหนึ่งโดนเร็วเร็วเร็วโดนโดนโดน เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว หนึ่งสอง สองมาเฮ้ย สองมา
แม่
สองมาเฮ้ย
ตอนนี้ละ
สองมา
โอ้ยเดี๋ยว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 
สองกับสอง
สุดยอดเลย
ไปหัวเราหัวเรา
กันได้กันเยอะ
กันเจอกันเจอ
นี่มันลูกกี่ดอกกันนะ ดอกต้องดอกมัน ต้องมา
กันจริงกับกันจริง
กันจริงครับ
เป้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 
ไม่เอา
เป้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 
มันเอาหลักกันเลย
เป้เร็ว โอ้ เร็ว
หนึ่ง หนึ่งเดียวกับหนึ่งเดียว
เดี๋ยวไป
เฮ้ยเร็ว เร็ว เร็ว หนึ่ง เฮ้ยเร็ว เร็วเร็ว เร็ว สองสองครับสองครับ
ก่อนร่ามมา
สามสาม
ม้วนแม่บอกว่าเม็ดงูรองแกตายเป็นนะ
ม้วน เร็วม้วน โอ้ย
ไม่มี
ตัวนี้กลมๆมา
เร็วไปละ หนึ่งสองมาสองมาไปละสองมา เร็ว สองมา
พี่ไม่รู้นะ
หนึ่งเดียวกับหนึ่งเดียว หนึ่งกับหนึ่ง
ตรงมาตรงมาตรงมา
สอง
ตามมาตามมาตามมา
สามกับสาม
ที่มาที่มา
สามครับ เร็วเร็ว
ไม่รู้นะยิ่งเหรอมือเบี้ยเลยนะ
หนึ่งกับหนึ
นก
เร็ว นก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องไปยังต้องไปยัง
นก
ชอบกับชอบ
บัดบัดบัด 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 เดี๋ยวบัดบัดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง บัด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 
นี่ทำก่อสร้างมั่งไงนู่มั่งไอ้ยะ
บัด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 เออชอบชอบชอบบัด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  บัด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 ชอบเร็ว
ตรงมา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 
บัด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 
ว้าว
บัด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 ชอบกันเต้
ฮึบ
เอ้ายัดแม่ก็ไม่เกี่ยวไม่ร้อง
ต้องมาต้องมา อัพ อัพ อัพ
แม่
อัพ
หนึ่งหนึ่ง
ต้องมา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 ท่าน ต้องมาก่อนเก็บแม่ต้อง
เร็วเร็วน้องเร็วเร็ว หนึ่ง
ต้องมา
ต้องมาต้องมา เร็ว ต้องมา ต้องมา เร็ว ตามมาตามมา ตามมา ตามมาเร็ว
พ่อเลยตามไปยักเลย
ครับครับ บัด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 หนึ่งสองคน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 บัดดิบัดบัดสองคนดิสองคนดิสองคนดิสองเร็ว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  สองคน สองตามมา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 เร็วตามมาเร็วเร็ว
วาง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 ไปเร็ววางหนึ่ง
ปะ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 
ปะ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  เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้
ครับ ส่งมาส่งมา
ตะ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 
สี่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 
แม่เลี้ยไหม
ตบเลย
วันนี้ก็ครบบรรยากาศนะครับมูลนิธิมั่งเจียมั่งอะไรก็คือครบกันนะจ้าเลย มากันไอ้ยา สุด
สุดใจเบื้องคือ